เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นพานดอกไม้นะคะ พานดอกไม้ พานบูชา พานบูชาครูนะคะ เป็นพานบูชาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์ของ เอ่อ ครูบาอาจารย์นะคะ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ งดงามนะคะ งดงามมากๆนะคะ งดงามมากๆเลย ก็ เอ่อ เดี๋ยวพร้อมจะถวายแล้วเนาะ เสร็จละนะคะ เสร็จละ สวยไหม สวยไหมคะ โอเคเนาะ สวยไหม อ่า เดี๋ยวดูภาพนิ่งนะคะ ก็จากที่เมื่อเช้านะคะ จากที่เมื่อเช้านี้นะคะ ก็เตรียมดอกไม้ เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม งดงามตามท้องเรื่องเนาะ งดงามตามท้องเรื่องนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม โอเคเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามนะคะ ใครสนใจ ใครอยากที่จะ เอ่อ ทำบายศรีให้อาจารย์ทำบายศรีให้นะคะ ทำบายศรีบูชาเทพ บูชาครู บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ เอ่อ สั่งมาได้ ออเดอร์มาได้นะคะ ออเดอร์มาได้เลยนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ จะทำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ดวงนะ แล้วแต่ดวง แล้วแต่ที่เราจะเช็คดวงออกมา แล้วก็จะทำให้ตามดวงนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่า ทำออกแล้วจะไม่เหมือนกัน แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ โอเคนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ